มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีสิงห์ เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกครับเติมน้ำมันตะเกียง ใบที่สองปฏิบัติสมาธิ ใบที่สามขอขมากรรมโอ้โห คุณผู้ชมเอ้ยแม่โว้ยชาวราศีสิงห์ไพ่ใบแรกก็เติมน้ำมันตะเกียงซะแล้วคุณผู้ชมความหมายของการเติมน้ำมันตะเกียงครั้งนี้คุณผู้ชมฟังให้ดีแล้วไพ่แห่งการทำบุญเนี่ย ไพ่แห่งการทำบุญเนี่ยเป็นไพ่ที่คนชอบที่สุดเลยนะฮะเพราะหลายท่านนะฮะหลังจากฟังคลิปผมแล้วอ่ะโหทุกคนมุ่งหน้าเลยนะรีบไปทำเลยนะฮะคุณผู้ชมครับครั้งนี้เติมน้ำมันตะเกียงคุณผู้ชมซื้อน้ำมันพืชสักขวดหนึ่งก่อน เอาขวดเล็กๆพอขวดนึงเนี่ยประมาณสิบสี่บาทคุณผู้ชมเอาไปเติมน้ำมันตะเกียงแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ปัญหาใดอุปสรรคใดที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้า ขอเหตุแห่งการเติมน้ำมันตะเกียงนี้จงทำลายอุปสรรคทั้งหลายให้หมดไป แล้วขอให้มีความราบลื่นความโชติช่วงชัชวาลจงปรากฏขึ้นกับข้าพเจ้านับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คุณผู้ชมทำแบบนี้ทำง่ายๆ ใบที่สองปฏิบัติสมาธิ ในพระไตรปิฎกถูกเขียนไว้ว่าบุญใดที่มีกุศลมากที่สุดบุญนั้นคือการปฏิบัติสมาธิ ครั้งนี้คุณผู้ชมนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจสักครั้งหนึ่ง ทำสมาธิให้ดี ตั้งจิตให้ดีรู้ลมในที่นี้คำว่ารู้ลมหมายความว่าอย่างไรหนึ่งในขณะที่คุณผู้ชมหลับตา คุณผู้ชมให้รู้ไว้ว่า กายของคุณผู้ชมเนี่ยลมหายใจก็คือกายอันหนึ่ง สมมุติว่าครั้งนี้ลมหายใจเข้าคุณผู้ชมก็รู้ว่าลมหายใจเข้า แล้วพอคุณผู้ชมนำลมหายใจออกหายใจออกนี่แหละครับก็รู้ว่าหายใจออก ทำเพียงเท่านี้ไม่ต้องไปคิดถึงทิพย์วิมานใดๆไม่ต้องไปคิดถึงสิ่งใดๆทำสักห้านาทีสักสิบนาทีร้านค้าไหนขายของไม่ได้ฟังคลิปผมแล้วลองนั่งสมาธิดูเช้าสักรอบหนึ่งกลางวันสักรอบหนึ่งก่อนนอนสักรอบหนึ่ง คุณผู้ชมฟังให้ดีนะแล้วเดือนนี้คุณผู้ชมอย่าพลาดแม้แต่วันเดียวทำทุกวันทำทุกวันทำทุกวันเดี๋ยวการเปลี่ยนแปลงดีๆจะเกิดขึ้นไม่มีที่ไหนบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะแล้วนี่คือความมหัศจรรย์ของไพ่รัตนะ ส่วนนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุด และผมปฏิบัติการนั่งสมาธิเนี่ยทุกวันเลยนะคุณผู้ชมนะ ถึงแม้ว่าหลายท่านมาดูดวงกับผมที่บ้าน คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าโอ้โหคนจะมาต่อเยอะมากเลย แต่ที่มาพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าให้คุณผู้ชมมาดูดวงกับผมนะครับ คือคือทำตามคลิปเนี่ยแหละ แต่ถ้าเรามีโอกาสลองตั้งใจนั่งสมาธิสักครั้งหนึ่งครับ ใบที่สามขอขมากรรม ไพ่ใบนี้หลายท่านชอบ คุณผู้ชมพิมพ์เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่าบทขอขมากรรม คุณผู้ชมเลือกสักอันหนึ่งนะฮะ ลองทำตามเขาดู ตั้งใจทำให้ดี เดือนพฤศจิกายนนี้ไพ่ขอขมากรรมเกิดขึ้นหลายราศีเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วราศีนี้คือราศีสิงห์ ไพ่ขอขมากรรมก็เกิดขึ้นกับท่าน ตั้งใจสักนิดหนึ่ง ไม่ว่าชาวสิงห์จะเคยทำให้ใครเสียใจ เคยทำให้ใครเลือดตกยางออก เคยทำร้ายใครว่ากล่าวใคร ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเจ็บแค้นในคำพูดของเราเหลือเกิน คุณผู้ชมขอขมากรรมสักครั้งหนึ่งครับ คุณผู้ชมเชื่อผม ทำสักครั้งหนึ่ง เลือกบทสวดใน Google เนี่ยแหละฮะ คุณผู้ชมพิมพ์เข้าไป แล้วคุณผู้ชมทำสักครั้งหนึ่ง อะไรที่มันผิดพลาดไปแล้ว อะไรที่เราเคยทำไปแล้วนะฮะ มันทำให้เราว่าปัจจุบันเนี่ยเราติดขัด ปัจจุบันเนี่ยอุปสรรคเราเยอะ คุณผู้ชมขอขมากรรม เมื่อไพ่ขอขมากรรมเกิดขึ้นกับราศีสิงห์แล้ว ทำซะ ก่อนจากกันวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับ ชาวราศีสิงห์อันเป็นที่รักของผมทุกท่าน ผมขอให้ชาวราศีสิงห์ช่วยพิมพ์คำว่า ราศีสิงห์ให้ผมสักครั้งหนึ่งครับ ในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนา ทำทานเพื่อละจากความตนี และนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ผมจะอุทิศบุญตรงนี้ให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านครับ มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีพฤษภเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับ ไพ่ใบแรกฮะ คุณผู้ชม ถอนคำสัญญาสาบาน ใบที่สอง ถวายหนังสือสวดมนต์ ใบที่สาม ถวายเทียน โอ้โห คุณผู้ชมเอ้ย คราวที่แล้ว ครั้งนี้ถอนคำสัญญาสาบาน ครั้งที่แล้วผมจำได้รู้สึกว่าเป็นขอขมากรรม ชาวพฤษภฟังให้ดี เราชอบบนบานศาลกล่าว บางทีหมาหายแมวหาย กุญแจบ้านกุญแจรถหายก็บ่นซีซัวไปทั่ว ครั้งนี้คุณผู้ชมถอนคำสัญญาสาบานสักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมพิมพ์เข้าไปใน Google นะฮะ บท ถอนคำสัญญาสาบานเลือกมาสักบทหนึ่ง แล้วคุณผู้ชมจุดธูปสิบหกดอกทำตามนั้น อะไรที่มันติดขัดอยู่มันจะเบาบางลงฮะ อะไรที่เรามองไม่เห็นมันจะเปิดทางสว่างให้กับคุณผู้ชม ใบที่สองถวายหนังสือสวดมนต์ ครั้งนี้ใครมีโอกาสไปวัดเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดาเตรียมหนังสือสวดมนต์สักเล่มหนึ่ง คุณผู้ชมไปซื้อเลยแพงสุดสามสิบห้าบาทถูกสุดเป็นแผ่นพับราคาสิบสองบาทคุณผู้ชมเอาไปวางไว้หน้าพระที่พระอุโบสถใกล้บ้านของคุณผู้ชม บางทีคนเขาอยากสวดมนต์เขานึกไม่ออกเขาจะได้หยิบหนังสือสวดมนต์เนี้ยมาสวดมนต์ มันจะเปิดดวงตามหาสมบัติให้แก่คุณผู้ชมบางทีมันมืดมิดมันมองไม่เห็นหนทางเลยการถวายหนังสือสวดมนต์นี้จะเปิดสามโลกธาตุเปิดประตูมหาสมบัติให้แก่คุณผู้ชมใบที่สามถวายเทียนไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบที่ผมชอบที่สุดเทียนบาทหนึ่งหนึ่งกล่องมีสิบสองเล่มราคาสิบเอ็ดบาท คุณผู้ชมเอาไปถวายพระซะ ทำไมถึงต้องถวายสิบสองเล่มเพราะสิบสองเล่มเปรียบเสมือนสิบสองเดือนจะทำให้คุณโชคดีมองเห็นมองหาพบเจอช่องทางทำมาหากินด้วยการถวายเทียนนี้ ทั้งสิบสองเดือนบริบูรณ์เคราะห์กรรมใดอุปสรรคใดที่มันถาโถมเข้ามา บางทีมันร้องไห้จนไม่มีน้ำตา บางทีมันเหมือนแบบหนองมันอยู่ในหัวใจอ่ะมันปวดระบมไปหมดคิดอะไรก็ไม่ออกหาหนทางใดก็ไม่เจอวันนี้ไพ่รัตนะบอกกับคุณผู้ชมแล้วทำตามที่ผมบอกแล้วทำง่ายๆและทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ อะไรที่เคยผิดพลาดไปมีโอกาสยกหูโทรศัพท์ขออภัยขอโทษขอเวลาเขา อะไรที่ทำให้ใครเสียใจยกหูโทรศัพท์เดินไปบอกเขาขอโทษขออภัยเขาอย่าให้มีทิฐิเกิดขึ้นอย่าให้มีความทะนงตนอย่าให้มีความเป็นอัตตามากขึ้นในหัวใจของเรา จงละลายตรงนี้ซะ จงทิ้ง ความเป็นตัวตนความเป็นอัตตาซะ ทุกอย่างเรียบง่าย ทุกอย่างเสมอแล้วเดี๋ยวอะไรง่ายๆที่คุณผู้ชมคิดว่ามันยากมันจะเข้ามาหาคุณผู้ชมแบบง่ายๆก่อนจากกันวันนี้ครับผมอยากให้คุณผู้ชมพิมพ์คำว่าราศีพฤษภให้ผมสักครั้งหนึ่งในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมจะอุทิศบุญนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวของชาวพฤษภทุกท่านครับ